ไม้ประเภทว่านที่แม่ดอลล่าปลูกก็ได้ชมดอกเกือบทุกต้นแล้วนะคะ ตอนนี้รอลุ้นดอกของว่านพญาช้างเผือกเข่งนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็รอลุ้นดอกของ เศียรนาคราชนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะว่าเขาจะมีดอกหรือไม่ ดอกของเขาจะออกมาในลักษณะไหนนะคะ แต่คาดว่าดอกของเขาก็คงจะออกตามซอกใบ ออกมาเป็นปลีเหมือน ไม้ตระกูลว่านทั่วๆไปนะคะเพื่อนๆก็มารอลุ้นกันว่า ลักษณะดอกของ เศียรนาคราชแล้วก็ของ พญาช้างเผือกเนี่ย จะมีลักษณะแบบไหนนะคะ ตอนนี้ต้นแม่ของเศียรนาคราช เริ่มใบเล็กลงนะคะเพื่อนๆหลอดใบใหม่ก็จะมีก้านใบ ที่สั้นลงค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ ขนาดของใบก็จะ ไม่แผ่นะคะ ไม่แผ่ออกไม่แผ่พังพานเหมือนช่วงที่เขาเจริญเติบโตเต็มที่ตอนนี้เขาก็จะ บิดเป็นเกลียวม้วนเข้ามานะคะแต่ว่าส่วนของปลายใบเนี่ยยังมีลักษณะของเศียรนาคอยู่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นเศียรนาคราชอยู่ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ คือชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นที่แม่ดอลล่าปลูกนี้ต้นแม่ต้นนี้นะคะโคนเขาลอย ลอยขึ้นเหนือกระถางค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็หยุดให้หน่อแล้วนะคะ หน่อของเศียรนาคราชกระถางนี้หน่อสองหน่อสุดท้ายกำลังอนุบาลอยู่ค่ะเพื่อนๆก็คง รอดูดอกของเขา ก่อนที่เขาจะยุบ ยุบตัวลงพอเขายุบตัวลงก็คงเก็บหัวของเขา มาผ่านะคะแล้วก็เอาหัวนั้นนะไปชำขยายพันธุ์ต่อไปนะคะเพื่อนๆอายุต้นของเศียรนาคราชต้นนี้ก็ จะ หนึ่งปีแล้วค่ะเพื่อนๆหนึ่งปีกว่าๆแล้วนะคะเพราะว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ย ช่วงช่วงเดือนนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็เอาลงกระถางเดือนธันวานะคะอายุต้นอายุต้นตอนซื้อมา ก็น่าจะ สามสี่ เดือนได้เพราะว่าความสูงของเขาเนี่ย เกือบสองฟุตนะคะตอนนั้นเนี่ย นี่ค่ะ เศียรนาคราชเป็นไม้ที่ชอบแดดค่ะเพื่อนๆแดดจัดๆเนี่ยเขาชอบมากๆเลยนะคะ การปลูกเศียรนาคราชก็ควรปลูกรอบๆบ้านนะคะ อานอกจาก ชื่อที่ ที่เป็นมงคลแล้วนะคะ ตัวตัวเจ้าเศียรนาคราชเนี่ย ยังช่วยป้องกันสัตว์เลื้อยคลาน ไม่ให้มากล้ำกลายบริบริเวณที่เราปลูกว่านด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถ้าท่านไหนบูชา พญานาคนะคะ ปลูกว่านนี้เนี่ยดีนักแลค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ แม่ดอลล่าก็มีอยู่ หนึ่งต้นลงดินสองต้นลงกระถางรวมต้นนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปกติแล้วถ้า ตอนที่เขาเติบโตเต็มที่เนี่ยใบของเขาจะแผ่ออกนะคะแผ่พังพานมีม้วนมีม้วนเข้าเฉพาะปลายใบนะคะตัวนี้เนี่ยจะกางออกอย่างนี้เลยนะคะสวยมากๆเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขา เขาเจริญเติบโตได้สุดแล้วนะคะใบของเขาก็เป็นอย่างนี้นะคะลักษณะเด่นของ อ่าเศียรนาคราชเนี่ย เด่นสุดก็คงเป็นปลายใบที่ตวัดขึ้นเป็น เป็นเศียรนาคนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปื้นด่างนะคะ ความหยักของใบเห็นใบแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ใบแบบบอบบางนะคะใบหนานะคะใบหนาใบหนักนะคะก้านใบของเขาเนี่ยจะมี ลาย ลายดำเนี่ยประตลอดทั้งก้านเลยนะคะเพื่อนๆเป็นลายดำเลยค่ะนะคะ แต่กล้องเนี่ยพอแสงมากๆก็จะไม่ชัดนะคะดูด้วยตาปตาเปล่าเนี่ย จะเห็นเลยว่ามีลายดำประตลอดทั้งก้านนะคะ หลังใบของเขาจะมีเส้นสีทองนะคะคือคือไม่ใช่เขียวนะคะเป็นเป็นเส้นสีทองทองเนี่ยตลอดหลังใบนะคะเนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้เลย อายุต้นประมาณอ่า ห้าเดือนหกเดือนก็เริ่มทยอยให้หน่อแล้วนะคะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายคล้ายๆกับเลี้ยงถุงเงินถุงทอง ตอนนี้ก็อยู่ในดงของชบาเมเปิลนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเนาะ เป็นอย่างนี้เลยก็รอชมดอกเขานะคะเพราะว่าถุงเงินถุงทองก็ได้ชมแล้วพญาจงอางก็ได้ชมแล้วพวกบอนต่างๆก็ได้ชมแล้วนะคะ เศรษฐีวินสันก็ได้ชมเสน่ห์จันแดงจันดำก็ได้ชมดอกหมดแล้วนะคะ ก็รอลุ้นดอกของเศียรนาคราช แล้วก็ พญาช้างเผือกนะคะว่า จะมีดอก ติดดอกหรือไม่นะคะเพื่อนๆ เศียรนาคราชกระถางนี้ใบไม่ค่อยสวยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่เหมือนต้นแม่เขานะคะ ใบไม่ใหญ่แล้วก็ห่อม้วนบิดไปบิดมานะคะ อาจจะเพราะ การปรุงดินที่ ไม่ ไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเขานะคะ ถึงเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ หรือว่าอาจจะมีพวกแมลงพวก พวกด้วงนะคะ เข้าไปม้วนใบของเขานะคะ อาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวแม่ดอลล่าต้องมาคลี่ดูนะคะ ว่าทำไมเขาใบถึงเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่สวยเลย เนี่ย ใบไหม้ด้วยซ้ำเนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นต้นลูกของ ของของต้นเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ให้หน่อมาแล้วหนึ่งหน่อนะคะกำลังอนุบาลอยู่ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็ใบเล็กนะคะ ไม่สวย ไม่โตด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็โดนพวกด้วงพวกแมลงพวกบุ้งเนี่ยมากัดแทะใบนะคะ เป็นต้นที่ปลูกลงดินค่ะ เนี่ย ก็เขาน่าจะเป็นไม้กระถางหรือเปล่าคะ พอปลูกลงดินแล้วการเจริญเติบโตช้ามากๆนะคะ ถ้าจะปลูกลงดินต้องหาพื้นที่ที่ดินร่วนๆนะคะเพื่อนๆค่ะเขาจะได้โตเร็วๆ ดินร่วน อินทรีย์วัตถุสูงนะคะ แล้วก็ให้เขาได้แสงแดด มุมนี้ไม่ค่อยได้แสงแดดนะคะ นี่ค่ะ พออยู่ทึบๆก็จะโดนพวก ด้วงพวก บุ้งพวกแมลงเนี่ยมากัดแทะใบนะคะ เป็นอย่างนี้เลย ถ้าเลี้ยงดีๆนี่เขาจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตาหน่อก็เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่มีหน่อค่ะ เลี้ยงเปรียบเทียบกันหลายๆแบบนะคะ ก็จะได้ อ่า แบบวิธีการเลี้ยงที่ดีที่สุด มาหนึ่ง หนึ่งอย่างนะคะ ต่อไปเราก็ รู้แล้วว่าเราจะเลี้ยงจะปลูกเศียรนาคราชยังไงให้สวยๆนะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมเศียรนาคราชนะคะ แล้วก็ มารอลุ้นกันว่าเขาจะให้ดอกออกมาในลักษณะ แบบไหน แต่แม่ดอลล่าก็คาดว่าเขาจะให้ดอกเหมือนดอกว่านทั่วๆไป คือออกดอกตามซอกใบนะคะ ดอกออกเป็นปลีนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ ก็ ต้องมา อรอดูว่า ดอกของเขาจะมีกลิ่น กลิ่นแบบเอียนๆ กลิ่นหอม กลิ่นฉุนนะคะ แต่แม่ดอลล่าก็คาดว่าเขาน่าจะมีกลิ่นดอก คล้ายๆกับดอกว่านพญาจงอางนะคะ ก็คือกลิ่นหอมเย็นๆชื่นใจนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะมาอัปเดตให้ดูตอน ที่เขาออกดอกนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชม ความงามของเศียรนาคราช แล้วก็ ว่าน พญาช้างเผือกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ